สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎาพญาทอง ลูกเสือมัคคุเทศก์สังกัดกศน.อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ วันนี้จะพานักท่องเที่ยวไปดูแผนผังวัดสุทธิกาวาสกันก่อนนะครับ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีอะไรบ้าง 1. ศาลาอเนกประสงค์ 2. ศาลาการประเรียน 3. พระอุโบสถไม้ 4. พระพุทธสิริมงคล 5. สรีระหลวงพ่อศรีทา 6. พระธาตุนาป่าแซงและสุดท้ายสวน 12 นักกษัตริย์ ก่อนอื่นจะพานักท่องเที่ยวไปกราบสักการะพระธาตุนาป่าแซง เชิญตามผมมาด้วยนะครับ ก่อนจะมาสักการะพระธาตุนาป่าแซงนะครับ มาฟังประวัติพระธาตุนาป่าแซงเลยนะครับ พระธาตุนาป่าแซงตั้งอยู่ที่วัดสุทธิกาวาสตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ก่อสร้างเมื่อพ.ศ. 2520 โดยการนำของพระครูสุทธิพัฒนาพรอดีตเจ้าคณะตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาพร้อมด้วยคณะสงฆ์และชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้น โดยองค์พระธาตุนาป่าแซงมีฐานกว้าง 7.55 เมตร ยาว 7.70 เมตร สูง 31 เมตร โครงสร้างก่ออิฐถือปูน ประดับลวดลายและลงสีตลอดองค์ บรรจุพระสารีริกธาตุ 113 องค์ไว้2แห่งคือ ยอดพระธาตุแห่งหนึ่ง และกลางพระธาตุแห่งหนึ่ง งานนมัสการพระธาตุนาป่าแซงจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี เชิญนักท่องเที่ยวไปนมัสการพระธาตุนาป่าแซงได้เลยครับ